สวัสดีครับ
ปูเป้มันจะเข้าเวลาเดิมเดี๋ยวนะลูก
ตอนแรกก็ว่าจะคุยเรื่อง ฝรั่งเศส แต่ว่า เปลี่ยนแผนอีกแล้วครับ โดยอาศัย หลักที่ว่า ช่วยคนเหมือนดับไฟ ยิ่งรีบ ยิ่งดีครับ ก็เลย มาคุยเรื่องนี้ก่อนละกัน เพราะว่าผมว่าหลายคนก็คงจะมีปัญหาเหมือนผม นั่นก็คือ ปวดหลัง ปวดขา เมื่อยหลัง เมื่อยขา ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจครับว่า มันเป็นเพราะอะไร มัน เวลาจะนอนเนี่ย มันก็จะปวดหลังปวดขาถึงขนาดนอนไม่ได้ครับ นอนไม่หลับอ่ะ อืม ก็มาคิดๆดู ในที่สุดก็ เกิดสมมติฐาน ว่าอาการปวดหลังปวดขา ที่เป็นเนี่ย มันเกิดจาก การขับรถ ก็เลยคิดต่อไปว่า อืม ท่านั่ง มันคงจะผิด ซึ่งไม่ใช่คงจะหรอกครับ มันผิดอยู่แล้วล่ะครับ คือ แก่มาก็อยากนั่งแบบสบายๆ เหมือนนั่งอยู่บ้าน แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็น ท่านั่งที่ผิด มันนั่งสบาย แต่ว่ามันขับรถไม่สบายครับ มันก็เลยทำให้เกิดอาการ ปวดหลังปวดขาขึ้นมาหรือเปล่า จากการนั่งที่ผิด เออ ผมก็เลย คิดว่าต้องไปจัดการกับสุนัขพันธุ์เล็กอายุมากก่อนนะครับ อะไร ข้าวก็ไม่กิน ครับผม ก็ คือพอเรานั่งผิดเนี่ย มันก็เกิดจากการปรับเบาะเนี่ยแหละครับ ปรับเบาะแบบผิดๆ ก็ เลยลองมาปรับให้มันถูกต้องดู เออ หายปวดหลังหายปวดขาครับ ก็เลยจะมาแนะนำ ว่าการปรับเบาะ รถเนี่ยสำหรับผู้ขับเนี่ยควรจะปรับยังไง คือจริงๆเนี่ยผมก็
ฉายไม่เหมือน ฉายฉี่ลงตู้ลิ้นชักเลย
อืม
โอ้ยอะไร วะ
คือจริงๆผมก็ได้ เรียน การขับรถแข่งมา ซึ่งเขาก็สอนปรับเบาะ อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอแก่มามันก็ลืมครับ ลืมไปว่าเคยเรียนมา หรือ การขับเครื่องบิน เขาก็มีการสอนปรับเบาะอยู่แล้ว ซึ่งผมก็ เคยเรียนขับเครื่องบิน แล้วก็ขับเครื่องบินมา บ้าง ก็ ลืมครับว่าเออเบาะเครื่องบินน่ะ กับเบาะรถแข่งอ่ะมันมันปรับเหมือนกัน ก็ลืม ก็มาปรับแบบบ้านๆแบบเออกูอยากปรับแบบนี้ก็ปรับแบบนี้ไม่ปรับตามตามหลักที่ ได้เรียนมา เออก็ไม่รู้เรียนมาทำไม นะเรียนมาก็ต้องใช้ครับถ้าเรียนมาแล้วอืมพอไม่ใช้เนี่ยครับมันก็ปวดหลังปวดขา เอาละครับก็ง่ายๆครับ สำหรับเบาะรถยนต์นะครับ ถ้าคุณคิดว่าคุณอยากจะขับแบบรถแข่งนะครับ หรือขับแบบขับเครื่องบินรบ อะไรก็ตามนะ เครื่องบินนะอ่ะ นี่ครับอ่ะสมมุติว่านี่เป็นที่รองนั่งอันนี้เป็นที่รองหลังนะครับอ่ะสวยเลย เก้าสิบองศาก่อนเลยครับ อันนี้จะแปลกหน่อย เพราะว่า บางคนบอกว่าเอียงนิดนึงอันนั้นสำหรับขับรถจ่ายกับข้าวครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องบินขับไล่หรือ รถแข่งนี่จะเก้าสิบองศาครับ ตึ๊ด ต่อมานะครับตัวเบาะเนี่ย มันจะไม่ อันเนี้ยมันจะ ไอตัวที่รองนั่งเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้เก้าสิบไม่ไม่ได้ขนานกับ กับแนวระนาบนะครับแนวแนวพื้นนะครับมันจะเอียงเอียงหน่อยอ่ามันจะพอดีแบบนี้ครับ เห็นไหมเบาะมันก็จะเอียงไปเอง เหตุผลก็คือตามที่ได้เรียนมานะครับ กระดูกหัวเข่าเนี่ยจุดหมุนที่หัวเข่าเนี่ยมันจะต้องอยู่สูง เท่าจุดหมุนที่ที่เอวที่ที่เอวประมาณตรงนี้ นะครับ นั่นแหละครับ เป็นเหตุให้ เบาะมันจะ เวลา เราจะเห็นว่าเบาะมันจะเอียงๆอยู่แบบนี้ นะไอ้ไอ้เนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้ที่รองเนี่ยมันจะไม่ได้ไม่ได้ระนาบนะครับมันจะเอียงขึ้นมาหน่อยนึงเพื่อให้หัวกระดูกจุดหมุนที่หัวเข่าตรงนี้ มันพอดีกับจุดหมุนที่สะโพกตรงนี้ เป็นแนวระนาบนะครับอ่ะ จากนั้น ก็ จบแล้วครับ เลื่อน เลื่อนไอไอตัวเบาะเนี่ยนะครับ เลื่อนไปข้างหน้า หรือเลื่อนถอยหลังก็ตามเถอะแต่ส่วนมากก็จะเลื่อนไปข้างหน้านะครับ จน ยืดมือไปอย่างนี้นะครับหลังหลังติดหลังติดเบาะอยู่นะครับ ยืดมือไป ไอ้ วงพวงมาลัยอ่ะ อยู่ตรงนี้ ประมาณตรงนี้ อ่ะวงพวงมาลัยมันคงประมาณนี้อ่ะประมาณตรงนี้นะครับ
โอ้โหสวยเกินเอาได้
ทั้งสองมือ อ่ะซ้ายทีขวาที อย่าให้มันถึงขนาดต้องยืดแบบอะไรอย่างนี้เอาแบบสบายๆ หรือจะวางแบบนี้ก็ได้อ่ะ แต่ไหล่เนี่ยต้องติดเบาะอยู่
ใส่เท้าอะไรไป
แค่นี้ครับ
ระวังก้างแตก
ส่วน
แตก
ถ้าเป็นเครื่องบินขับไล่เนี่ย หรือเครื่องบินรบอะนะมันจะเป็นคันโยกคันแบบนี้นะ
สายเนี่ยต้องเก็บ
อันนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เดี๋ยวมันโยกเนี่ย
มันจะ ไอ
คนไก่ด้วย
ไอศอกเนี่ย จะเก้าสิบองศาครับ เช่นเดียวกันครับกับไอ
ก็จะรีดเพื่อให้มันเป็นสาเป็นรูปเป็นร่วนแบบนี้
รถแข่งอะ ศอกเนี่ยประมาณเก้าสิบองศาเช่นเดียวกันกับเครื่องบินขับไล่ครับ
แล้วเรา
ส่วน เครื่องบิน โดยสาร
โลกเหรอ
ที่มันเป็นพวงมาลัยครึ่งครึ่งวงนะครึ่งค่อนวงไม่ถึงค่อนด้วยไม่ถึงครึ่งด้วยพวงมาลัยเล็กๆนะก็หลักการเดียวกันครับคือยืดออกไปแล้ว
แต่แล้ว
พวงมาลัยอยู่ประมาณตรงตรงข้อมือ
ทำไป ทำความสะอาดก่อน
เนี่ยประมาณตรงเนี้ยไม่รู้เรียกว่าอะไรอ่ะอ่ะครับ
คนที่ปั่นอยู่นี่มีเนื้อนี่
อันนี้เขามาส่งแก๊สป่ะเนี่ย
ไม่ได้สั่งจ้าสั่งที่ไหน
อ๋อ
ยังไม่รู้เลยร้านที่ไหน ถามเขา ถังนี้มันเก่าด้วย
อืม ก็ เขามาส่งแก๊สไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง ก็ประมาณนี้ครับ มันจะได้ท่านั่งที่อาจจะดูแปลกนะครับ หรือตอนแรกก็จะขับแล้ว
แม่หมดเลย
รู้สึกแปลกๆหลอนๆครับ อืมสวัสดีจ้ะลูก
ไออิ๋ว อิ๋ว เป้เปิดประตูออกไประวังอิ๋วออก
คือท่านั่งท่านี้มันจะ จับความรู้สึกของรถ หรือเครื่องบินได้ดีมาก
เออ
มันจะหลอนๆนิดนึงครับ ถ้าไม่ไม่ชินนะครับ แล้วก็มันจะสำหรับคนที่นั่งนั่งนั่งแบบ บ้านๆนะนะ จะรู้สึกว่ามันชิดพวงมาลัยมาก อืมเออลืมไปปรับพวงมาลัยครับ พอปรับท่านั่งอะไรได้เสร็จนะครับ ก็ปรับพวงมาลัยขึ้นลงอะไรก็ตามเถอะ ให้ เรามองแล้วเนี่ยเห็นเห็นจอ เห็นมาตรวัดครบแค่นั้นครับ ง่ายๆปรับง่ายๆครับ ไม่ต้องปรับอะไรมากวุ่นวายปวดหัว ผมลองปรับแล้วครับ มันหายปวดหลังหายปวดขาครับ ก็เลยต้องรีบมาบอกครับ ก็อย่างที่บอกแหละครับ ช่วยคนเหมือนดับไฟ ถ้าท่านไปปวดหลังปวดขา จะนอนนะโอ้ยนอนไม่หลับ มันปวดหลังปวดขาปวดขาปวดหลัง นอนพลิกไปพลิกมาไม่หลับสักที ทำยังไงดี ลองปรับเบาะรถครับ เพราะถ้าท่านขับรถเนี่ย มันจะปวดหลังครับ มันจะปวดขาครับ กระดูกมันกระดูกอะไรกล้ามนงกล้ามเนื้ออะไรของมันอ่ะ มันมันผิดผิดท่าครับ อืม ขนาดผมขับไม่เยอะนะ นะครับ ก็ลองดูครับ เผื่อมันจะแก้ปัญหาให้ท่านได้ ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ